มี scope อะไรอ่ะเผื่อเจอคู่ต่อสู้จะได้บอกเป้าหมาย
มีแต่ red dot
ต้องระยะใกล้จริง
red dot ล้วนน่าจะมาชิดแต่ตอนนี้ ลองตีมันนะเดี๋ยวดูหลังบ้านให้ พวกหนีวงมา ว่าข้างหน้าเป็นเนิน เล็ก หนึ่งคน
ๆมาแล้วมาแล้วสองคน
ทิศ ทิศไหน
SW เดี๋ยวเราพี่รอให้ได้ระยะยิงกัน
ข้างบนเหรอ
มาแล้วมันจะเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยว รอเราเห็นก่อน บ้านเราอ่ะเป็นเขาบ้านเราอ่ะ
อืม มันเห็นหลวงพี่ละ
โอ้หลวงพี่ น่าจะ
มันเห็นหลวงพี่หนุ่มยิงหนุ่มยิง
ไม่เห็นมุมนี้ไม่เห็นเลย ออกมา กลับนี่วิ่งหนีมาก่อน
กลับไม่ทันมันอยู่ข้างหน้าหินเลย
บอกว่าจะเพิ่งยิงบอกให้รอให้เห็นมันก่อน
นี่ทางนี้ก็มาว่ะ ทางนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เต็มไปหมด
ลูกกระสุนหมดแล้วด้วย หลวงพี่เอ้ย
หนีเด้หนี หนีหนีไม่ต้องห่วงหนีไว้ก่อน
เฮ้ยน็อกมันตัวหนึ่งว่ะ
หนีไว้ก่อนหนีไว้ก่อน
ขอฆ่าแล้วกัน
กล้าไหมล่ะ Energy Drink แล้วกระโดดเข้าไปเลย ช่วงมันฮิวเนี่ย
เขาป่าเรา
ไอ้นั่นไปแล้วไอ้นั่นไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เอาไอ้หลังหินดีกว่า
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
ก็ยังอยู่กับหลังหินนั่นแหละมันฮิวกันอยู่แหละ หนุ่มตีวงอ้อมตีวงอ้อม ไปอยู่จุดอื่น กระโดดลงไปเลย
ไม่เป็นไรใจเย็น
ไอ้นั่นน่ะไปแล้วไม่ต้องห่วงหรอก รู้เปล่าตอนแรกมันอยู่ข้างล่างบ้านหนุ่มอ่ะ
ยิงมันลุก
เสียงปิดประตูไม่ได้ยินนะปึกปึก
ยิงมันล่วงยิงมันล่วงไปแล้ว ฝั่งนู้นมันฮิวกัน ไงไปไหนล่ะระเบิดขว้างกันอยู่เนี่ย
ก็ไอ้สองตัวเมื่อกี้เลยเนี่ยมันจะขึ้นมาหาหนุ่มแล้ว กระโดดหนีกระโดดหนี กระโดดหนีเอาลูกซองก็ได้เอาลูกซองก็ได้ เกือบถึงข้างบนแล้วนะ เนี่ย มันรอหนุ่มอยู่
โอ้โห
ปืนมันแรง ปืนมันแรง
มันยิงเข้าเต็มตัว ไม่ตายวะ
ห่างกันสักพัก
เข้าเต็มตัวเลยนะตรงที่ตะกี้
ปืนมันแรงนี่ โอเคเนาะพักเนาะ
โอเค
โอเค
คิว3
โอเคโอเค